ถ้าหากความรักมันร้าย จงท้าทายมันถึงที่สุด เนรมิตรหนังฟิล์มและฉายแสงแอดเวนเจอร์ พร้อมนำเสนอภาพยนตร์รักที่ร้ายที่สุด
That's not what I'm paying you for.
ผลงานจาก A24 Love Lies Bleeding รักร้ายๆหนังรักโคตรร้าย สไตล์ A24 ผลงานจาก Rose Card ผู้กำกับเซนมัส
Oh, yes, of course.
เมื่อความรักก่อตัวขึ้นที่ยิมแห่งหนึ่ง คือจุดเริ่มต้นความรักระหว่างลู ผู้จัดการยิมรับบทโดยสจวตและแจ็คกี้ นักเพาะกายสาวกล้ามโต รับบทโดยโอไบรอัน ที่มาพร้อมเรื่องราวที่คุณคาดไม่ถึง และเป็นจุดเริ่มต้นของความรักโคตรร้ายแบบสุดพลัง นอกจากความน่าสนใจของเรื่องราวความรักสุดร้ายแล้ว เรายังจะได้เห็นคริสเตน สจวตกับลุคสุดคูลที่เตรียมมากระชากหัวใจใครหลายคนอย่างแน่นอน รวมถึงเคทรีโอไบรอันที่ฟิตหุ่นอย่างหนักเพื่อรับบทนักเพาะ กาย
We'll just need to fight back.
และ Love Lies Bleeding รักร้ายๆหนังที่นักวิจารณ์ยืนยันว่าควรดูก่อนตาย การันตีด้วยการเข้าฉายในเทศกาลหนัง Sundance และได้รับการยืนปรบมือแสดงความชื่นชมจากผู้ชม ติดตามเรื่องราวความรักของพวกเขา และหาคำตอบไปพร้อมกันว่า ความรักมันร้ายได้ขนาดไหน ใน Love Lies Bleeding รักร้ายๆ 14 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์